สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเครื่อง เคลือบพลาสติกใสสำหรับ กระดาษ A4 นะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการทำงานของเครื่องเป็นยังไง ก่อนอื่น เริ่มต้นใช้เครื่อง เราต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับ พอเปิดเครื่องปุ๊บ แล้วเราก็สามารถมาเลือก อุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับ 75 หรือว่า 125 พอเลือก ที่ 75 ปุ๊บ เราก็ต้อง กดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้ ไฟเครื่องระหว่างนั้นเครื่องจะทำงานเป็น สร้างความร้อนนะครับ เราก็จะต้อง รอให้ไฟกระพริบนี้หยุดก่อน อันนี้คือพอไฟ ลักษณะสีเขียวไม่กระพริบ ก็คือว่าเราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เครื่องจะร้องเตือนขึ้นมา แล้วก็เราจะมา ทำ ยังไงกัน อันนี้เป็นเอกสารนะครับ กระดาษ A4 ที่จะ ใส่ลงไปใน พลาสติกแผ่นพลาสติกใส เราก็หยิบแผ่นพลาสติกใสขึ้นมาแล้วเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แผ่นพลาสติกใสแล้วก็เราก็สามารถเปิดได้ พอเปิดขึ้นมา เราก็เอาเอกสารใส่ลงไป พอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็ปิดเอกสารนะครับ ตรวจดูตรงขอบว่า เท่ากันไหม คุมแผ่นกระดาษหรือเปล่า เพราะว่าพอหลังจากนั้นแล้วเราจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ พอเอกสารที่เราเตรียมเอาไว้นั้นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนก็คือว่านี่ตรงนี้ดูนะครับ จะมีลักษณะว่าเป็น ขนาดของเอกสารนะครับ ใส่เข้าไปในเครื่องค่อยๆใส่นะครับ ดันเข้าไป แล้วเครื่องก็จะ ทำงานนะครับ แล้วก็ ปล่อยมือได้ก็จะดูด เข้าไปเลยนะครับ มีเครื่องก็ดีนะครับสำหรับ ผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทที่จะ ใช้งานได้เยอะๆนะครับ นี่ครับ มันก็ใส่เข้ามาก็จะ ออกมาลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ รอให้เครื่องทำงานเสร็จ เราห้ามทิ้งเครื่องไปไหนนะครับ เพราะว่า เวลากระดาษที่ออกมาแล้วนั้นจะไม่หลุดออกมาทั้งแผ่น เราต้องคอยอยู่ดูอยู่เครื่องมันร้อนนะครับ แต่อันนี้จับได้ไม่ได้ร้อนอะไรมาก แต่ว่า เขาทำงานด้วยความร้อนเพื่อที่จะให้พลาสติก เคลือบกระดาษนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่าพอ เอกสารออกมาแล้ว นี่นะครับพอนี่คือเสร็จหมดแล้ว แต่มันกระดาษยังค้างอยู่ในเครื่องนะครับ เราก็ต้องดึงออกมา เพราะว่าไม่งั้นส่วนนี้ก็จะเป็นลูกคลื่นนะครับ เพราะยังร้อนอยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราก็เตรียมเอกสารแผ่นต่อไป แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย เหมือนเดิม ขั้นตอนก็คือว่าให้จัดดูเอกสารให้อยู่ในพลาสติกให้เรียบร้อย เพราะว่าตอนหลังเราจะแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ก็นี่นะครับ ปล่อยให้เครื่องทำงานไป แล้วก็พอถ้าเราเสร็จงานแล้วนะครับ ให้อย่าปิดเครื่องตรงนี้ ตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่าปิดเครื่องโดยตรง ให้ปิดเครื่องตรงนี้ก่อน เครื่องหมายความเย็นนะครับ ที่เป็นหิมะนะครับ กดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องมันเย็นก่อน แล้วค่อยปิดเครื่องไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันจะเสียนะครับ นี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับเครื่องเคลือบพลาสติกนะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทไหนที่ใช้บ่อยๆ ก็สามารถซื้อเครื่องแบบนี้มาได้นะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องไปที่ร้านถ่ายเอกสารนะครับ ไม่ยากนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ